PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาเรามีข้อมูลแค่จำกัด อย่างในวงการยาเนี่ย เราทดสอบยาทุกเม็ด หรือทดลองกับคนไข้ทุกคนไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ เป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ
ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะใช้ข้อมูลน้อยๆ ที่มีเนี่ย มันสรุปภาพรวมที่ใหญ่กว่าได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือสถิติ 2 ตัวหลักๆ เลย คือการประมาณค่ากับการทดสอบสมมุติฐาน อ้างอิงจากเนื้อหาการอนุมานและทดสอบสมมุติฐานทางสถิตินี่แหละค่ะ
ครับผม เป้าหมายคืออยากให้เข้าใจว่าเราจะใช้ตัวอย่างเล็กๆ เนี่ยอนุมานถึงประชากรได้ยังไง แล้วก็จะมั่นใจในข้อสรุปนั้นได้แค่ไหน
งั้นเริ่มที่การประมาณค่าก่อนเลยค่ะ ทำไมเราต้องประมาณค่าจากตัวอย่างล่ะคะ ทำไมไม่เก็บข้อมูลทั้งหมดไปเลย
ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกครับ การเก็บข้อมูลทั้งหมด อย่างวัดความเข้มข้นยาทุกเม็ด หรือทดลองยากับผู้ป่วยทุกคน มันทำไม่ได้จริง ทั้งเรื่องเวลา ค่าใช้จ่าย หรือบางทีก็ทำลายตัวอย่างไปเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
เราเลยต้องใช้ตัวอย่างครับ แล้วการประมาณค่าเนี่ยก็คือเครื่องมือที่เชื่อมข้อมูลจากตัวอย่างที่เรามี ไปหาภาพรวมของประชากรที่เราอยากรู้
โอเคค่ะ งั้นมาดูแบบแรกการประมาณค่าแบบจุดหรือ point estimation อันนี้เป็นไงคะ
อันนี้ง่ายสุดเลยครับ คือใช้ค่าสถิติค่าเดียวจากตัวอย่างเนี่ยไปประมาณค่าของประชากรแบบว่าตรงๆเลย
เช่น
เช่น เราสุ่มยามาสัก 5 เม็ด วัดความบริสุทธิ์ได้ค่าเฉลี่ยออกมา 99.2%เราก็บอกไปเลยว่า โอเค งั้นยาทั้งล็อตนี้น่าจะมีความบริสุทธิ์เฉลี่ย 99.2%นี่แหละครับ point estimation
ฟังดูง่ายจริงค่ะ แต่มันก็มีข้อจำกัดใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อจำกัดสำคัญเลยคือ มันไม่ได้บอกความแม่นยำหรือความน่าเชื่อถืออะไรเลย
อ่าฮะ
ค่า 99.2%ที่ได้เนี่ย มันมาจากตัวอย่างแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมครับ ค่าจริงของทั้งล็อตอาจจะไม่ใช่ 99.2%ก็ได้ อาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่านี้ก็ได้ เราไม่รู้เลยว่ามันใกล้เคียงแค่ไหน
นั่นสินะคะ เหมือนเดาไปแค่จุดเดียว แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะ
ก็เลยต้องมีอีกแบบครับ คือการประมาณค่าแบบช่วง หรือ interval estimation ที่เรามักจะคุ้นเคยกันในชื่อ ช่วงความเชื่อมั่นหรือ confidence interval ที่เรียกสั้นๆว่า CI นั่นแหละครับ
อ๋อ CI ที่เราเห็นบ่อยๆ ในงานวิจัยนี่เอง
ใช่ครับ แทนที่เราจะให้ค่าเดียวเป๊ะๆ เราจะให้เป็นช่วงของค่าแทน พร้อมกับบอกระดับความเชื่อมั่นไปด้วย เช่น 95%จากตัวอย่างเดิม แทนที่จะบอกว่า 99.2%เราอาจจะคำนวณ CI ออกมาได้เป็น 98.9 99.5%สำหรับช่วงความเชื่อมั่น 95%ของความบริสุทธิ์ยา
อืม อันนี้ดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ตรง 95%นี่แหละค่ะที่สำคัญมาก เคยได้ยินว่าคนเข้าใจผิดกันเยอะ ความหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
ใช่เลยครับ จุดนี้ต้องเคลียร์กันดีๆ 95% CI เนี่ยไม่ได้แปลว่า มีโอกาส 95%ที่ค่าเฉลี่ยความบริสุทธิ์จริง ๆ ของยาทั้งล็อตจะอยู่ในช่วง 98.9 ถึง 99.5%ที่เราคำนวณได้ครั้งนี้นะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ มันเกี่ยวกับกระบวนการสร้างช่วงมากกว่า ความหมายที่ถูกต้องคือ ถ้าเราทำกระบวนการสุ่มตัวอย่าง แล้วก็คำนวณหาช่วงความเชื่อมั่น 95%แบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ หลายๆ ครั้งมากๆ เนี่ย ประมาณ 95%ของช่วงทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมา จะเป็นช่วงที่ครอบหรือคลุมค่าเฉลี่ยความบริสุทธิ์ที่แท้จริงของประชากรได้
อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นความมั่นใจในวิธีของเราในระยะยาว ไม่ใช่ความน่าจะเป็นของช่วงใดช่วงหนึ่งโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ เป็นอัตราความสำเร็จของกระบวนการสร้างช่วงในระยะยาว
แล้วความกว้างของช่วง CI ล่ะคะ มันบอกอะไรเราแล้วทำไมมันสำคัญกับอุตสาหกรรมยาคะ
ความกว้างของช่วงเนี่ยบอกถึงความแม่นยำของการประมาณค่าครับ ยิ่งช่วงแคบก็ยิ่งประมาณได้แม่นยำ
ค่ะ
ปัจจัยที่มีผลกับความกว้างก็มีหลักๆ คือ ระดับความเชื่อมั่น ยิ่งอยากมั่นใจมาก เช่น 99%ช่วงก็จะกว้างขึ้น ขนาดตัวอย่าง ถ้าตัวอย่างใหญ่ขึ้น ช่วงก็จะแคบลงแม่นขึ้น แล้วก็ความแปรปรวนของข้อมูลเอง ถ้าข้อมูลมันกระจายตัวมาก ช่วงก็จะกว้างครับ
แล้วมันสำคัญยังไงกับวงการยาคะ CI เนี่ย
โอ้สำคัญมากครับ ใช้กันตลอดตั้งแต่กำหนดสเปคยาว่าค่าต่างๆ ควรอยู่ในช่วงไหน ประเมินความคงตัวของยาเมื่อเวลาผ่านไป แล้วก็สำคัญสุดๆ คือการรายงานผลทดลองทางคลินิก การบอก CI ทำให้รู้ว่าผลการรักษาที่เห็นจากยาใหม่ มันน่าเชื่อถือแค่ไหน ช่วงมันแคบพอไหมที่จะสรุปผลได้จริง ๆ
เคลียร์เรื่องการประมาณค่าแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงอีกเครื่องมือสำคัญ การทดสอบสมมุติฐาน หรือ hypothesis testing อันนี้ใช้ทำอะไรคะ
อันนี้จะเน้นไปที่การตัดสินใจจากข้อมูลครับ คือเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราสังเกตเห็นในตัวอย่างเนี่ย มันเป็นผลจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญทางสถิติ
อ๋อ เหมือนตัดสินว่าจริงหรือไม่จริง
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ เราจะตั้งสมมติฐานขึ้นมา 2 อันแข่งกัน อันแรกคือสมมติฐานหลัก หรือ null hypothesis H0 อันนี้มักจะตั้งแบบกลางๆ หรือแบบอนุรักษ์นิยม คือบอกว่าไม่มีความแตกต่างหรือไม่มีผล เช่น ยาใหม่ไม่ต่างจากยาเดิม หรือความบริสุทธิ์ยาเท่ากับ 99.0%ตามมาตรฐาน
ค่ะ แล้วอีกอัน
อีกอันคือสมมติฐานแย้งหรือ alternative hypothesis H1 หรือ HA อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะพิสูจน์ หรือสิ่งที่เราสงสัยว่ามันน่าจะเป็นจริง เช่น ยาใหม่ดีกว่ายาเดิม หรือความบริสุทธิ์ยาไม่เท่ากับ 99.0%
แล้วเราจะตัดสินยังไงคะว่าจะเชื่อ H0 หรือ H1 เห็นพูดถึง p-value กับ alpha บ่อยๆ
ใช่ครับ ตัวตัดสินหลักๆ ก็คือ p-value กับระดับนัยสำคัญ หรือ alpha ANPLH ก่อนอื่นเราต้องตั้งเกณฑ์ตัดสินใจก่อน คือ alpha เนี่ยปกติจะใช้กันที่ 0.05 หรือ 5%
0.05 นี่คืออะไรคะ
มันคือความเสี่ยงสูงสุดที่เรายอมรับได้ ที่จะตัดสินใจผิดพลาดแบบหนึ่ง คือปฏิเสธ H0 ทั้งๆที่ H0 เป็นจริง หรือที่เราเรียกว่า Type 1 error ครับ คือสรุปว่ายังมียาได้ผล ทั้งที่จริง ๆ มันไม่ได้ผล
อ๋อ คือยอมเสี่ยงผิด 5%
ประมาณนั้นครับ จากนั้นเราก็เก็บข้อมูลตัวอย่างมา แล้วคำนวณค่าสถิติทดสอบ แล้วก็แปลงไปเป็น p-value p-value คือความน่าจะเป็นที่เราจะสังเกตเห็นผลลัพธ์ในตัวอย่างแบบที่เราได้ หรือที่มันดูสุดโต่งกว่านั้น ถ้าหากว่า H0 มันเป็นเรื่องจริง
แล้วเอา p-value ไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปเทียบกับอัลฟาที่ตั้งไว้ครับ หลักการง่ายๆ คือ ถ้า p-value ที่คำนวณได้มันน้อยกว่า alpha p alpha แสดงว่าโอกาสที่จะเจอผลแบบนี้โดยบังเอิญ ถ้า H0 จริง มันน้อยมากๆ น้อยกว่าเกณฑ์ที่เรายอมรับได้ เราก็จะปฏิเสธ H0 แล้วหันไปเชื่อ H1 แทน สรุปว่าผลที่เห็นมีนัยสำคัญทางสถิติ
แล้วถ้า p-value มันไม่น้อยกว่า alpha ล่ะคะ
ถ้า p-value มันมากกว่าหรือเท่ากับ alpha PJAL เราจะบอกว่าไม่สามารถปฏิเสธ H0 ได้ครับ
ตรงคำว่าไม่สามารถปฏิเสธ H0 นี่แหละค่ะ ที่ต้องระวังมาก ๆ ใช่ไหมคะ ไม่ได้แปลว่า H0 ถูก
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คนเข้าใจผิดบ่อยมาก การที่เราไม่สามารถปฏิเสธ H0 ไม่ได้แปลว่า H0 เป็นจริง หรือเราพิสูจน์ได้ว่า H0 ถูกนะครับ
ค่ะ
มันแค่หมายความว่าหลักฐานจากข้อมูลตัวอย่างที่เรามีในครั้งนี้เนี่ย มันยังไม่แข็งแรงพอ หรือยังไม่ชัดเจนพอที่จะทำให้เรากล้าปฏิเสธ H0 ได้ อาจจะเพราะตัวอย่างน้อยไป หรือความแปรปรวนมันสูงก็ได้
อ๋อ เหมือนหลักฐานไม่พอฟ้องนั่นเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
เมื่อกี้พูดถึงความผิดพลาดแบบ type 1 error ที่สรุปว่ามีผลทั้งที่ไม่มี แล้วมีแบบอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีคู่กันคือ type 2 error หรือ beta อันนี้คือตรงกันข้ามเลย คือการที่เราไม่ปฏิเสธ H0 ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว H0 มันผิด คือ H1 เป็นจริง
คือมีผลจริง ๆ แต่เรามองไม่เห็น
ใช่ครับ สรุปว่ายาไม่ได้ผล ทั้งที่จริง ๆ มันได้ผล หรือสรุปว่ายาบริสุทธิ์ได้มาตรฐาน ทั้งที่จริง ๆ มันต่ำกว่ามาตรฐาน
โห ทั้งสองแบบก็ดูแย่ทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ ผลเสียมันต่างกัน Type 1 อาจจะทำให้เราเอายาที่ไม่ได้เรื่องออกสู่ตลาด หรือทิ้งยาดีๆ เพราะเข้าใจผิดว่ามันไม่บริสุทธิ์ ส่วน Type 2 อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสใช้ยาดีๆ ที่มีประสิทธิภาพไป หรือปล่อยยาที่คุณภาพไม่ถึงออกไปสู่ตลาดได้
แล้วเราจะเลือกยังไงคะว่าจะยอมรับความเสี่ยงแบบไหนมากกว่า
มันเป็นการ trade-off ครับ คือลดอย่างหนึ่งมักจะไปเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง การจะเน้นลด error แบบไหน ก็ต้องดูว่าผลกระทบของความผิดพลาดแต่ละแบบ ในสถานการณ์นั้นๆ อันไหนมันรุนแรงกว่ากัน แล้วก็พยายามออกแบบการทดลอง หรือกำหนดขนาดตัวอย่างให้เหมาะสม เพื่อควบคุมความเสี่ยงทั้งสองแบบ ให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้
เข้าใจเลยค่ะ ต้องชั่งน้ำหนักผลกระทบ ทีนี้พอจะเล่าภาพรวมคร่าวๆของประเภทการทดสอบได้ไหมคะว่ามีแบบไหนบ้าง
ได้ครับ หลักๆเลยเราแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ตามลักษณะข้อมูลกับข้อสมมุติครับ กลุ่มแรกคือ parametric test พวกนี้จะใช้กับข้อมูลที่เป็นตัวเลขต่อเนื่อง เชิงปริมาณ และมักจะมีข้อสมมุติสำคัญว่า ข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติ normal distribution
ตัวอย่างเช่น
ที่เจอบ่อยสุดๆ ก็ t-test ครับ ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยระหว่างกลุ่มเดียวกับค่ามาตรฐาน หรือเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยระหว่าง 2 กลุ่ม แล้วก็มี ANOVA หรือ Analysis of Variance อันนี้ใช้เมื่อเราต้องการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยตั้งแต่ 3 กลุ่มขึ้นไป
ทำไมต้องใช้ ANOVA คะ ใช้ t-test เทียบทีละคู่ได้เหรอ
คำถามดีครับ ถ้าเราใช้ t-test เทียบหลาย ๆ คู่ มันจะมีปัญหาคือโอกาสเกิด type 1 error โดยรวมมันจะสูงขึ้นเรื่อย ๆ หรือที่เรียกว่าปัญหา multiple comparisons ครับ ANOVA มันช่วยควบคุมอัตราความผิดพลาดตรงนี้ได้ในภาพรวม แต่ถ้า ANOVA บอกว่ามีความแตกต่างกัน เราก็ต้องไปทำ post hoc test ต่ออีกที เพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วคู่ไหนกันแน่ที่มันต่างกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วกลุ่มที่ 2 ล่ะคะ
กลุ่มที่ 2 คือ non-parametric tests หรือการทดสอบแบบไม่อิงพารามิเตอร์ กลุ่มนี้จะใช้เมื่อข้อมูลของเราไม่เป็นไปตามข้อสมมุติของ parametric tests เช่น การแจกแจงไม่ปกติ หรือว่าข้อมูลของเราไม่ใช่ตัวเลขต่อเนื่อง แต่อาจจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แบ่งกลุ่มจัดประเภท หรือข้อมูลเชิงอันดับ เรียงลำดับได้
แบบนี้ยืดหยุ่นกว่าเหรอคะ
อันนี้มักใช้ทดสอบความเป็นอิสระต่อกันของตัวแปรเชิงคุณภาพ 2 ตัว เช่น เพศกับความคิดเห็น หรือใช้ทดสอบว่าสัดส่วนที่เราเจอในกลุ่มต่างๆ มันตรงกับที่คาดการไว้ไหม goodness of fit
แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะสำหรับ non-parametric
มีครับ ก็จะมีตัวที่เหมือนเป็นคู่แฝด non-parametric ของ t-test กับ ANOVA ด้วย เช่น Mann-Whitney U-test ใช้แทน independent t-test Wilcoxon Signed Rank Test ใช้แทน Paired t-test หรือ Kruskal-Wallis test ใช้แทน ANOVA ครับ ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับลักษณะข้อมูลและการเปรียบเทียบที่เราต้องการ
โห ได้ความรู้เยอะเลยค่ะวันนี้ สรุปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ต้องตัดสินใจจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ การเลือกใช้เครื่องมือทางสถิติ ทั้งการประมาณค่าหรือการทดสอบสมมติฐาน ให้มันถูกต้องเหมาะสมกับข้อมูลและคำถามที่เรามีเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การเลือกเครื่องมือถูก และที่สำคัญคือการตีความผลลัพธ์ให้ถูกต้อง เข้าใจข้อจำกัดของมันด้วย จะนำไปสู่ข้อสรุปที่น่าเชื่อถือและการตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะ ลองนึกถึงในชีวิตประจำวันหรือในการทำงานของเราก็ได้ค่ะ มีสถานการณ์ไหนบ้างไหมที่เราต้องประเมินหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง โดยที่เราก็ไม่ได้มีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือ เหมือนต้องเดาภาพรวมจากส่วนเล็ก ๆ ที่เห็น คล้าย ๆ หลักการประมาณค่า หรือมีสถานการณ์ไหนที่เราต้องตัดสินว่า เอ๊ะสิ่งที่เราสังเกตเห็น หรือเรื่องที่ได้ยินมาเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงจัง มีนัยสำคัญ หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คล้ายๆ กับที่เราทดสอบสมมติฐานกัน ลองนึกถึงกระบวนการตัดสินใจเหล่านั้นดูนะคะ ว่าเราใช้วิธีคิดแบบไหนกันอยู่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ